ผู้หญิงคนนี้ได้รับเชิญให้ไปปาร์ตี้บนเรือสำราญสุดหรูของมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็กำลังจะตุยเย่เรื่องพีคเลยคือในขณะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังนอนหลับปรากฏว่าอยู่ๆนางก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเว้ยแล้วก็เห็นว่ามีผู้หญิงห้องข้างๆเนี่ยพลัดตกเรือไปตอนนั้นนางตกใจมากเลยแจ้งเจ้าหน้าที่จนกลายเป็นสถานการณ์แบบว่าตื่นตระหนกแต่ทุกคนเชื่อป่ะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทุกอย่างตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันกลับไม่มีใครหายตัวไปจากเรือสักคนหนึ่งเลยแล้วที่พีคไปกว่านั้นคือ หลังจากที่นางเล่ารายละเอียดให้กับเจ้าหน้าที่ฟังเนี่ยว่าเออมันน่าจะมีผู้หญิงห้องข้างๆของนางนี่แหละตกลงไป เจ้าหน้าที่บอกว่าห้องข้างๆของนางมันเป็นห้องที่ไม่มีแขกไม่มีใครพักอยู่ในห้องมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วแบบนี้สิ่งที่นางเห็นหรือได้ยินก่อนหน้านี้มันคืออะไร แต่นางไม่ได้คิดว่านางตาฝาด แต่ที่แน่ๆคนบนเรือตอนนี้มองนางว่านางเป็นพวกประสาทหลอนแล้วค่ะ ประวัติของผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ค่อยเลิศคือนางอ่ะเคยแบบว่ามีเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ จนมันมีอยู่ตอนหนึ่งเว้ยนางยืนอยู่ที่ดาดฟ้าเรือ แล้วตอนนั้นโดนผลักลงมาในสระว่ายน้ำจากระเบียงชั้นสองตอนนั้นนั่งตกลงไปในสระว่ายน้ำแล้วไอ้สระว่ายน้ำมันเหมือนมีกำแพงมาปิดกั้นดูเหมือนจะสร้างสถานการณ์ให้นางแบบว่าเอ้ยเกิดอุบัติเหตุแล้วที่พีคไปกว่านั้นคือในขณะที่นางกำลังทำสปา พักผ่อน relax อยู่อยู่ๆก็มีโน้ตเขียนข้อความมาบอกว่าอย่าพยายามสืบหาเรื่องเมื่อคืนทำให้นางมั่นใจเลยว่าอ๋อสิ่งที่ฉันเห็นเมื่อคืนมันไม่ใช่ภาพหลอนแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ The Woman in the Cabin สิบ ฝันร้ายในห้องหมายเลขสิบเรื่องนี้มาพร้อมพากย์ไทยใน Netflix ใครดูแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ